สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุลธรรมเอ๊ะสวัสดีค่ะ คุณครูที่เคารพรักและเพื่อนๆทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิวทองพลพงกิจ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดของเจ้า อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด จะออกมาเรียงความเรื่องประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันมีคนใช้คอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆ เช่น ทำงานในบริษัท หรือใช้ในการทำรายงานการบ้านต่างๆ หรือใช้เปิดร้านคอมพิวเตอร์ในการหาเงิน หรือใช้ในการหารายได้ต่างๆ คอมพิวเตอร์สามารถสื่อสารกันได้ผ่านอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์นั้นใช้ในการ search ค้นหาข้อมูลต่างๆ และให้ความรู้เกี่ยวกับผู้เรียนได้ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความสามารถในการคำนวณและบันทึกข้อมูล ซึ่งทำให้คอมพิวเตอร์สามารถประยุกต์ใช้งานด้านต่างๆ ได้มากมาย